เราจะพูดถึงยักษ์ใหญ่รายหนึ่งก็คือ SC Asset นะครับ ตอนนี้กำลังจะมีเรือธงใหม่ จะมีการขยายธุรกิจ ส่วนจะขยายธุรกิจไปในมิติใดบ้างภายใต้ชื่อ SCX Corporation ติดตามได้ในช่วงของ Business Insight ครับ SC Asset ได้มีการประกาศนะครับว่าจะมีเรือธงธุรกิจใหม่นะครับที่ใช้ชื่อว่า SCX Corporation นะครับมีการประกาศโรดแมพลงทุน ห้า ปีเนี่ย สองหมื่น ล้านบาทด้วยกัน แล้วก็ตั้งใจที่จะลุยธุรกิจอะไรบ้าง คลังสินค้า โรงแรม ออฟฟิศภายในปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับ โดยมีการตั้งเป้าสร้างสัดส่วนกำไรมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่ม เอส ซี นะครับ โดยมีความมั่นใจว่าจะตอบโจทย์ลูกค้าและใส่ใจสิ่งแวดล้อมพร้อมกันไปด้วยเลย ทีนี้บริษัทนี้ SCX Corporation Company Limited ครับ เป็นบริษัทเรือธงธุรกิจใหม่นะครับในเครือ SC Asset ประกาศแผนโรดแมพลงทุน ห้า ปี ก็คือปี สองพันยี่สิบห้า จนกระทั่ง สองพันยี่สิบเก้า นี่แหละครับ มูลค่า สองหมื่น ล้านบาท มุ่งยุทธศาสตร์การลงทุนในธุรกิจที่มีแนวโน้มการเติบโตแข็งแกร่งครับ ภายในปี สองพันยี่สิบเก้า ตั้งเป้าสร้างกำไรจากกลุ่มธุรกิจ Recurring Income สัดส่วนมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรรวมทุกกลุ่ม ทุกกลุ่มธุรกิจของ เอส ซี และ SCX จะมีมูลค่า Asset Portfolio สี่หมื่น ล้านบาทนะครับแล้วก็พร้อมมอบสินค้ากับบริการที่มีคุณภาพนะครับระดับมืออาชีพเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถามว่าแล้วประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับธุรกิจคลังสินค้า SCX Logistics ธุรกิจโรงแรม SCX Hospitality แล้วก็ธุรกิจอาคารสำนักงาน SCX Working Solutions ทางด้านของประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ SC Asset Corporation จำกัดมหาชนนะครับก็คือคุณณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ท่านนี้นะครับพูดถึงทิศทางการเติบโตอย่างยั่งยืนของ SC Asset ในทศวรรษที่สามคือสร้างคุณค่าสู่คนและโลกเติบโตบนความหลากหลาย ลงทุนในธุรกิจที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อรับมือนะครับกับสถานการณ์ที่ผันผวน และสามารถเติบโตยั่งยืนได้อย่างมีสมดุล ทีนี้ครับบริษัทเรือธงธุรกิจใหม่หรือว่า SCX Corporation นะครับหรือว่า SCX นี้ได้รับการจัดตั้งขึ้นเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจ Engine ทู Recurring Income ธุรกิจสร้างรายได้แบบประจำสม่ำเสมอ SCX นี้นะครับจะมีการเน้นการลงทุนในธุรกิจที่มีอนาคตสดใสมีแนวโน้มการเติบโตที่แข็งแกร่ง ถามว่าแล้วมันคืออะไรบ้าง ธุรกิจท่องเที่ยวและโลจิสติกส์ ตั้งเป้าหมายก็คือ EBITDA คือกำไรนะครับจากกลุ่มธุรกิจ Recurring Income จะมีสัดส่วนมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรรวมจากทุกกลุ่มธุรกิจ เพื่อการเติบโตอย่างมีสมดุลครับ ทีนี้แผนธุรกิจโรดแมพ ห้า ปีนี้เนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น สาม ธุรกิจหลักอย่างที่บอกไปแล้ว หนึ่งนะครับ SCX Logistics พัฒนาอาคารคลังสินค้าเพื่อเช่า ครอบคลุมทำเลบางนา อี อี ซี และอยุธยาวังน้อย โดยในปี สองพันยี่สิบเก้า จะมีพื้นที่เช่ารวมนะครับ เจ็ดแสน ตารางเมตร ต่อมาครับ SCX Hospitality พัฒนาโรงแรม สี่ ทำเลในแหล่งท่องเที่ยวหลักครับ ที่ไหนบ้าง กรุงเทพ พัทยา สมุย ภูเก็ต โดยในปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับ อันเป็นปีหมุดหมาย จะมีจำนวนห้องพักรวมกันมากกว่า สองพัน ห้อง สาม ครับ SCX Working Solutions ปรับปรุงพื้นที่อาคารสำนักงานในกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางเมตร ประสานเทคโนโลยีให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ และก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สำหรับบริษัทเรือธงธุรกิจใหม่นี้คือ SCX Corporation นี้เนี่ยนะครับ ยังมีแผนการในการดำเนินการด้าน Zero Carbon Emission Program ในทุกธุรกิจเลยนะครับ ทั้งการพัฒนาอาคารสีเขียวคือ Green Building การติดตั้งสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังอาคารนะครับรวมถึงการเลือกใช้วัสดุก่อสร้างอุปกรณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตอกย้ำถึงความใส่ใจและความรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อมตามพันธกิจ S Zero Mission นะครับของ SC Asset ด้วยนะครับอ่ะก็เป็นเรือธงใหม่นะครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ